ปี สองพันยี่สิบห้า บิตคอยน์อาจแตะ สองแสน ดอลลาร์ Standard Chartered คาดราคาบิตคอยน์จะพุ่งแตะ สองแสน ดอลลาร์ ภายในสิ้นปี สองพันยี่สิบห้า ครับ ธนาคารยักษ์ใหญ่จากอังกฤษครับมองว่า BitcoinETF ครับจะดึงดูดเงินลงทุนจำนวนมหาศาลจากนักลงทุนครับ โดยคาดว่าปริมาณเม็ดเงินลงทุนที่ไหลเข้า BitcoinETF ครับอาจเทียบเคียงกับกองทุน อี ที เอฟ ทองคำตัวแรก แต่จะเกิดขึ้นเร็วกว่าครับ ธนาคาร Standard Chartered ครับคาดการณ์ราคา Bitcoin ครับว่าจะพุ่งแตะ สองแสน ดอลลาร์ภายในสิ้นปี สองพันยี่สิบห้า ครับ หรือว่าเพิ่มขึ้นกว่า สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับจากระดับราคาซื้อขายในปัจจุบันนะครับ เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาครับทางธนาคารก็กล่าวว่า Bitcoin Spot อี ที เอฟ ครับอาจจะดึงดูดเม็ดเงินลงทุนมูลค่า ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน ล้านดอลลาร์นะครับภายใน หนึ่ง ปีนะครับ ก็ธนาคาร Standard Chartered ครับคาดการณ์เงินไหลเข้าสู่กองทุน Bitcoin อี ที เอฟ ครับโดยอ้างอิงจากผลงานของกองทุน อี ที เอฟ ทองคำตัวแรกครับที่เปิดตัวในตลาดสหรัฐหรือว่า เอส พี ดี อาร์ Gold Shares นะฮะ ในเดือนพฤศจิกายนเมื่อปี สองพันสี่ นะครับก็เมื่อประมาณ ยี่สิบ ปีที่แล้วนั่นเองครับ ธนาคารเปรียบเทียบทองคำกับ Bitcoin ครับโดยมองว่า Bitcoin แล้วก็ทองคำเนี่ยมีลักษณะบางอย่างคล้ายกันครับทั้งสองเป็นสินทรัพย์ที่หายากมีมูลค่าคงอยู่และถูกมองเป็นเครื่องมือในการเก็บรักษามูลค่าที่เชื่อถือได้นะครับซึ่ง Bitcoin อี ที เอฟ ครับจะช่วยให้นักลงทุนเนี่ยเข้าถึง Bitcoin ได้ง่ายเช่นเดียวกับทองคำ อี ที เอฟ ครับนักลงทุนไม่จำเป็นต้องเก็บรักษา Bitcoin ให้ซับซ้อนด้วยตัวเองครับ นักวิเคราะห์ของธนาคาร Standard Chartered ครับรวมถึง Geoff Kendrick ครับ หัวหน้าฝ่ายวิจัยสินทรัพย์ดิจิทัลแล้วก็ Suki Cooper ครับนักวิเคราะห์โลหะมีค่านะฮะระบุว่าราคาทองคำเพิ่มขึ้น สี่จุดสาม เท่าภายใน เจ็ดถึงแปด ปี หลังจากมูลค่าการถือครองสินทรัพย์ทองคำใน อี ที เอฟ นะครับเติบโตนับจากเปิดตัว อี ที เอฟ ตัวแรกนะครับ ผู้เขียนบทวิจัยคาดการณ์ว่าราคา Bitcoin เนี่ยจะพุ่งขึ้นในลักษณะเดียวกับราคาทองคำหลังจากการเปิดตัวกองทุน อี ที เอฟ ทองคำตัวแรก แต่จะใช้ระยะเวลาที่สั้นกว่า หนึ่งถึงสอง ปีนะครับเนื่องจากว่าตลาด Bitcoin อี ที เอฟ เนี่ยคาดว่าจะพัฒนาได้เร็วกว่าครับ ธนาคารยังคาดการณ์ว่าเงินไหลเข้าจาก Bitcoin อี ที เอฟ ครับอาจส่งผลให้ราคา Bitcoin เนี่ยพุ่งแตะระดับ สองแสน ดอลลาร์ครับภายในสิ้นปี สองพันยี่สิบห้า ก่อนมีนักวิเคราะห์ครับคาดการณ์กันว่าในสิ้นปีนี้นะฮะ สองพันยี่สิบสี่ ครับ จะมี Bitcoin จำนวน สี่แสนสามหมื่นเจ็ดพัน ถึง หนึ่งจุดสามเจ็ด ล้านนะครับเข้าไปอยู่ในกองทุน Bitcoin อี ที เอฟ ครับของสหรัฐโดยมูลค่าของ Bitcoin ดังกล่าวคิดเป็นเงินราว ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน ล้านดอลลาร์นั่นเองครับ ก็เป็นการคาดการณ์นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของกองทุน Bitcoin อี ที เอฟ นะครับ ก็ถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆ เป็นไปได้จริงนะครับ ผมก็เชื่อว่าตัวเลขเหล่านี้ก็จะเป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับ เพราะเมื่อผู้คนเข้าถึงนะฮะ Bitcoin ได้ง่าย ถึงการลงทุนได้ง่ายนะ โดยการเข้าสู่กองทุนเหล่านี้เนี่ยผ่านทางตลาดหลักทรัพย์ได้เนี่ย มันก็จะทำให้คนในหลายเจเนอเรชันครับ ที่อาจจะไม่คุ้นเคยกับเงินดิจิทัล ก็เข้าใจแล้วก็เข้าถึง Bitcoin ได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ โอกาสที่ราคาจะพุ่งเป็นไปได้แน่นอนนะครับผมคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามากันละกันนะครับ แล้วก็ฝากติดตาม BitcoinCrazy ครับ ทุกวันเลยนะฮะ แปดโมงเช้าตามเวลาประเทศไทยครับ บ้ากันที่สุดนะฮะเรื่องของ Bitcoin ครับ เราจะเจาะลึกแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ ตราบเท่าที่โลกนี้มี Bitcoin อยู่นะครับ ติดตามกันได้ที่ช่องนี้ครับ THAITOWN channel ครับ คอนเทนต์ดีๆเพื่อคนไทยทั่วโลกครับ เพราะว่าทุกที่มีคนไทย คุณสามารถ support ช่องนี้ได้ครับ โดยการกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะครับ แล้วก็เติมกำลังใจให้กันง่ายๆครับ โดยการโอนหรือว่าเติมเงินมาที่ True Money Wallet นะครับ และคุณยังสามารถสมัครเป็นสมาชิกช่องนี้ได้ครับ เพื่อไม่ให้พลาดทุกคอนเทนต์ดีๆนะครับ โดยการกดปุ่มจอยใต้คลิปนี้ครับ สมัครเป็น member เปย์แบบรายเดือนแบบประจำเลยนะครับ ก็เลือกเลยครับว่าอยากจะเปย์แบบไหนตามความใจดีของคุณครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีครับ